คุณท่านนะของคุณท่านนะ
อ๋อ คนนี้นี่
ทำไมกองเชียร์เยอะจังเลยอ่ะ <laughs> พี่โบวี่สู้ๆพี่โบวี่ขาเหยียบไปก่อนค่ะอันน่าเหยียบแล้วนะโอเคนะต้องจ้องตานะถ้าเกิดว่าตาหลุดออกจากกันเมื่อไหร่ตัดเลยนะ
ตัดเวลาเลยได้ครับ
พร้อมนะ1 2 3มองตายกขา มองเขามองเขาเลย มอง
นิ่งมาก
มองมองไว้มองไว้
พลังขนมจีน
มอง
พลังซาบีน่า
เฮ้ยเฮ้ย
ผมว่าพี่น่าจะชนะ
ล้มล้มก็คือแบบว่าเหมือนบทในละครไง
สบตาคือไม่ดบเลยคนนี้ผมว่านะทำถูกกฎทุกอย่าง
แต่ แล้ว
แต่แค่ล้มเพราะมันลื่นแค่นั้นเอง
อ๋อไม่เขาอาจจะแบบอิงบทในละครล้มแล้วแบบพระเอกมารักอะไรแบบนี้
อ๋อ ล้มแล้วก็ มันล้มกัน
โอเคค่ะคราวนี้เรารู้ผู้ชนะแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ผู้ชนะของเราค่ะได้เวลาสูงสุด 14.10 วินาท
โอ้โห
ี และผู้ชนะของเราก็คือพี่โบวี่ค่ะ
อ่า
โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตมอบของรางวัลให้กับทุกท่านเลยนะคะและถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ครับ
ยินดีด้วยนะคะเป็นไงแม่ๆได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ขึ้นมาใช่ไหม
ได้หมอนก็พอใจแล้ว
แม่เขาแบบว่าอุดมการณ์เขาแน่วแน่มาก คุณแม่มีอุดมการณ์แน่วแน่มาก
หมอนรองคอเป็ดนะครับ
นี่ถอดไหมคะพี่โบวันนี้ไม่ถอดนะพี่โบบอกไม่ถอด
อ่า
โอเคค่ะ รับของที่ระลึกนะคะทุกท่านเลยขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงนะคะ มาเลยค่ะใส่หมวกให้นิดนึงนะคะแม่ๆค่ะน่ารักเลยแต่งมาด้านนี้บ้างก็ได้
อ่า
อ่ะเดี๋ยวให้น้องฟอร์มอยู่ตรงกลางนะคะอ่ะแล้วก็พี่โบมาด้านข้างนี้เลยค่ะแม่ๆขามาเลยค่ะ นี่เอาไว้ใส่ช่วง summer พอดีเลยนะคะแดดร้อนๆนี่เป็น holiday อ่ะถ่ายภาพนะคะ ขอกล้องหลักนะคะทำหน้าตาสดชื่นเปลี่ยนท่าได้ค่ะเปลี่ยนท่าได้ กดไลค์นะคะได้I love you หัวใจใหญ่หัวใจเล็กได้หมดมีกล้องด้านหลังด้วยนะคะเดี๋ยวขอให้ทีมงานนะคะ1 2 3ยิ้มหวานค่ะ โอเคอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง ว้าวโอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คุณได้ยังหันมาสบตาอยู่
ครับ
จบเกมแล้ว